สวัสดีครับ พบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ กับของสวยๆ เช่นเดิมเลยเวลาดีๆของพวกเรานะครับ ก่อนไปรับชมของวันนี้ฝากพี่ๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ช่อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไปด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้มีงานหลากหลายเลยงานน่ารักน่ารักก็หลายชิ้นอยู่นะครับ ถ้าพี่ๆต้องการสั่งซื้อย้ำอีกทีเลยสามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับที่สองช่องทางช่องทางแรก แอทบุญพิทักษ์ แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค มีตัว แอทไซน์นำหน้าก่อนนะครับ แล้วก็ช่องทางที่สองโทรเข้ามาได้ครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า หก เบอร์นี้โทรเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้จะมีของชิ้นไหนนะครับที่ถูกใจพี่ๆบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมของสวยๆพร้อมกันเลยครับ กำไลพลอยสลับสีประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยไพลินไทย ไพลินซีลอน ทับทิมพม่า และมรกตแซมเบีย ประดับเพชร เก้าสิบหนึ่ง เม็ด รวม หกจุดสามเจ็ด กะรัตนะครับ น้ำหนักรวม ห้าสิบสี่จุดห้าหนึ่ง กรัม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าจุดสี่ เซนติเมตร ราคาขาย สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท งานสวยมากๆ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานประณีตนะครับ สำหรับพี่ๆที่ชอบงานชิ้นใหญ่ ชอบเก็บสะสมงานที่เป็นชิ้นเป็นอัน แล้วก็มีคุณค่าในเรื่องของดีไซน์ ความละเอียดนะครับ อ่อนหวานของชิ้นงาน ชิ้นนี้สมบูรณ์แบบมากๆเลย ตัวกำไลนะครับ จะประดับด้วยพลอยสลับสีกันทำเป็นลวดลายโดยรอบ แล้วก็ประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟข้างในตำหนิน้อยนะครับ เวลาใส่ขึ้นกับข้อมือเนี่ยจะได้ความกว้างสวยลงตัวมากๆ ไม่ว่าจะหยิบมาใช้นะครับ กับโอกาสใดๆก็แล้วแต่เนี่ยล้วนทำให้พี่ๆนะครับ ดูโดดเด่น ดูดีเสริมสง่าราศีดูภูมิฐานอย่างที่สุดเลยสำหรับกำไลวงนี้ งานชิ้นใหญ่ๆมีดีเทลสวยๆ ซี เอฟ ได้เลยครับ ต่างหูเพชรดอกพิกุลนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาวประดับเพชร รวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ สองจุดศูนย์สี่ กะรัต แบ่งเป็นเพชรเม็ดใหญ่นะครับ สอง เม็ด หกสิบ ตังค์ แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก สิบสอง เม็ด รวม หนึ่งจุดสี่สี่ กะรัต น้ำหนักรวมนะครับ สามจุดหกสอง กรัม หน้ากว้าง หนึ่งจุดศูนย์ คูณ หนึ่งจุดศูนย์ เซนติเมตร ราคาขายเพียง สี่หมื่ ห้าพันเก้าร้อย บาท คุ้มมากๆเลย ราคาดีนะครับ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยใส่ได้บ่อยๆอีกด้วย ความคุ้มนะครับในเรื่องของราคาเนี่ยยังมาพร้อมกับตัวชิ้นงาน เพราะว่าพี่ๆได้เพชรเม็ดใหญ่นะครับ ตรงกลางวัดหน้าเพชรเนี่ยได้ตกเม็ดละ สามสิบ ตังค์เลยนะครับ แล้วก็ล้อมด้วยเม็ดละประมาณ สิบสอง ตังค์ เพชรขาวใช้ได้ครับ แล้วก็ข้างในก็ตำหนิน้อย เล่นไฟระยิบระยับ หน้ากว้างของเขาเนี่ยก็จะได้หน้ากว้างกำลังสวย ใช้งานได้จริง ใส่ทำงานนะครับ ใส่ออกงาน ล้วนใช้ได้ในหลายๆโอกาสสำหรับต่างหูดอกพิกุลในรูปแบบนี้ กด ซี เอฟ ได้เลยนะครับ จี้เพชรฉลุลายประดับเขียวส่องนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเขียวส่องจันทร์ประดับเพชร รวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบห้า ตังค์แบ่งเป็น เพชรเม็ดใหญ่นะครับ หนึ่ง เม็ดขนาด สิบห้า ตังค์และเพชรอีก ยี่สิบเอ็ด เม็ดรวม แปดสิบ ตังค์น้ำหนักรวม ห้าจุดศูนย์ห้า กรัม หน้ากว้าง หนึ่งจุดเจ็ด คูณ สองจุดหก เซนติเมตร ราคาขายเพียง สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ชิ้นงานจี้ชิ้นนี้สวยลงตัวนะครับ มีความ อ่อนหวานความละเอียดของชิ้นงาน เล่นการฉลุลายนะครับ ได้อย่างสวยหวานๆนะครับ แล้วก็ใส่ได้บ่อยๆ ที่สำคัญเลยจะได้เขียวส่องเม็ดใหญ่ ตัวเขียวส่องสีเขียวก้านมะลิ สวยกระจ่าง แล้วก็ขนาดกำลังดีเลยครับ แหวนทับทิมสตาร์พม่าดิบเรือนทองงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเม็ดยอดจะเป็นทับทิมสตาร์พม่าดิบ แล้วก็ด้านข้างประดับด้วยแก้วสี น้ำหนักรวม หกจุดสามห้า กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบเจ็ด ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ชิ้นนี้นะครับมีคุณค่าในเรื่องของการเวลาแล้วก็ความสวยงามนะฮะ เป็นแหวนที่ต้นกับนิได้มาจากคุณยายท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นของคุณแม่ของคุณยายอีกที ดังนั้นเนี่ยอายุก็น่าจะเกือบร้อยปีหรือว่าร้อยปีขึ้นไปนะครับ สำหรับแหวนวงนี้ งานมาในสภาพที่ดีนะครับ ก็คือตัวเรือนเนี่ย ผ่านการเวลามาแต่ก็ยังพร้อมใช้งานส่วนทับทิมสตาร์พม่าดิบเรือนยอดสีชมพูหวานๆ มีตำหนิในเนื้อพลอยตามธรรมชาติบนพื้นผิวบ้างนะครับ หน้าแหวนใส่ง่ายๆ พี่ๆที่รักงานเก่าแท้ๆ รีบ ซี เอฟ เลยครับ จี้มุกเซาซีสองสีตุ้งติ้งนะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยมุกเซาซีนะครับ อาจจะเป็นสีทองกับสีขาวขนาดอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบเอ็ดจุดห้า มิล ประดับเพชร สี่สิบสี่ เม็ด รวม แปดสิบแปด ตัง น้ำหนักรวม สิบหนึ่งจุดแปดแปด กรัม ความยาว สี่จุดห้า เซนติเมตร ราคาขายเพียง สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท คุ้มอีกแล้วสำหรับชิ้นงานจิวเวลรี่นะครับ ชิ้นนี้แค่ตัวเรือนก็ไม่ได้แล้วนะครับ คุ้มจริงๆ แล้วก็มุกเซาซีเนี่ย เขาทำเป็นเหมือนคล้ายๆตุ้งติ้งคู่นะฮะ สามารถที่จะ ขยับได้แล้วก็ตัวมุกทั้งมุกทองกับมุกสีขาวเนี่ย มันวาวมีตำหนิบนพื้นผิวเล็กน้อยโดยรวมสวยแล้วก็ใส่กับโชเกอร์เห็นชัดแบบนี้งานดีจริงๆครับ จี้พระแกะสลักกรอบทองนะครับ กรอบทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พระแกะสลักจากอเมทิส น้ำหนักรวมนะครับ จะอยู่ที่ แปดจุดห้าหก กรัม หน้ากว้าง สองจุดหนึ่ง คูณ สามจุดศูนย์ เซนติเมตร ราคาบูชาเพียง เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท งานสวยนะครับ แล้วก็น่าบูชามากๆเลย เขาจะนำอเมทิสนะครับ มาแกะสลักเป็นองค์พระนะครับ ซึ่งอยู่ในสภาพที่ดี คมชัดดี แล้วก็มาในกรอบนะครับ กรอบทอง แกะสลักลวดลายได้อย่างละเอียดนะครับ มีความชัดเจนในเรื่องของชิ้นงาน ขนาดหน้ากว้าง ขนาดใหญ่กว่าเหรียญสิบเล็กน้อย ก็กำลังสวยนะครับ บูชาได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงเลย จะบูชาเองหรือบูชาให้เป็นของขวัญแก่คนที่พี่ๆรักแล้วก็เคารพก็ได้ ซี เอฟ นะครับ ต่างหูมรกตตุ้งติ้งเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยมรกตโคลอมเบียนะครับ สี่ เม็ดรวม สี่จุดสามแปด กะรัต ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบห้า ตัง น้ำหนักรวม สิบหนึ่งจุดหนึ่งห้า กรัม ความยาวนะครับ ตั้งแต่ด้านบนจนถึงตุ้งติ้งล่างสุดอยู่ที่ สี่ เซนติเมตร ราคาขายเพียง สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท งานหวานๆ งานน่ารักมากๆเลย เหมือนงานเจ้าหญิงเลยนะครับ สำหรับ ตัวต่างหูคู่นี้นะครับ อเมทิ ตัวมรกตโคลัมเบียเนี่ย เขาจะเป็นมรกตสีเขียวใส มีเนื้อพลอยตามธรรมชาติประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟ มาในตัวเรือนซึ่งทำเป็นสายทิ้งตุ้งติ้งนะคะ เวลาใส่เนี่ย ดูเห็นชัดเต็มตา ตุ้งติ้งไม่เล็กนะคะ เป็นงานชิ้นใหญ่มาในราคาสุดคุ้มสำหรับงานมรกตแบบนี้หายากครับ พี่ๆที่ชื่นชอบงานมรกตหรืองานจิวเวลรี่หวานๆไว้ใส่ออกงานชิ้นนี้รีบ ซี เอฟ ได้เลยครับ ต่างหูเป่าวะหล่ำเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป่าวะหล่ำทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลูกประคำและผลทับทิมทองเคนะครับ ประดับด้วยเพชรซีก น้ำหนักรวม สิบสามจุดห้าศูนย์ กรัม ความยาว สี่จุดเก้า เซนติเมตร ราคาขายเพียง สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานสวยมากๆนะครับ สวยน่าใช้ ตัวเรือนนะครับ เขาจะเป็นสายสร้อยทองคำนะครับ แล้วก็จะถูกร้อยด้วยเม็ดปะวะหล่ำประดับเพชรซีกเม็ดใหญ่เลย ความน่ารักอยู่ที่จะใช้นะครับ เม็ดทองนะครับ ทั้งเม็ดกลมเกลี้ยง เม็ดมะยม แล้วก็ผลทับทิมมาประดับเพิ่มความน่ารัก ส่วนที่เป็นแป้นนะครับ ขนาดเขาจะแตกต่างกันไม่เท่ากัน แต่ไม่มีผลต่อการใช้งาน เพียงแต่ต้นแจ้งให้พี่ๆทราบนะครับ ส่วนขนาดความสวยแล้วก็เวลาใส่ขึ้นหูเนี่ยจะได้ระยะความสวยกำลังดี เป็นงานชิ้นใหญ่ได้เม็ดปะวะลำชิ้นใหญ่แล้วก็ได้เม็ดทองรูปทรงต่างๆนะครับ เป็นงานมงคลใส่สวยแล้วก็ใส่เรียกความโชคดีความมงคลต่างๆอีกด้วยโดยเฉพาะผลทับทิมหายากมากๆ ซี เอฟ นะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจนะครับ ที่เมตตาสนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาทั้งพี่ๆที่กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันบอกต่อนะครับ ความสุขดีๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์แล้วก็พี่ๆนะครับที่ ซี เอฟ สั่งซื้อของจากทางร้านของเรานะครับ ย้ำอีกทีเลยว่าก่อน ซี เอฟ ก่อนสั่งซื้อเนี่ยสามารถที่จะศึกษารายละเอียดให้มั่นใจก่อนนะครับ ว่าชอบและต้องการรับไปดูแลต่อจริงๆ สำหรับวันนี้นะครับ ต้นกับนิกขอลาไปก่อน เรามาพบกันอีกทีกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์แล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย